ฮอนตัวหนึ่งพี่น้อง
ตายแล้วนี่ตัวนี้ มันเป็นอย่างนี้
แต่ตัวหนึ่งประมาณสี่โลพี่น้องเลย ประมาณ
กิจการของนี้
สวรรณเขตเฮาลายกว่าหมู่แม่นบ่
หมดเท่านั้น
ว่าตัว
ตัวที่
สายทางในเก่านี่แม่นหมดเนาะ
ทหารกิจการทั้งหมด
สบายดีพี่น้องปกป้ายสุขุสุขคนยินดีเข้าสู่ช่องบุนเติมสายป่า หาอยู่หากินคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย มากันสามพ่อลูกมานี่เนาะ <coughs> มาวังหนึ่งนี้เขาพ่อรถจกเขาเจ้าเขามาตำหวย เขามาขุดเบิ่งค่ำพี่น้องเอ้ย มาพ่อพ่อบ้านเพิ่นพ่อบ้านทั้งพะลู เพิ่นบ่อยากให้ไปหากินไปได้แหละเพราะว่าเฮามาหากินเขตเพิ่นเด้ เพิ่นว่าโอ้ยไปกับบ่ครอบเพิ่นว่า มามื้อหน้ากันบ่ครอบเลยไหมได้เพิ่นว่าเอาปืนได้ว่ะ โย่ถ้าพี่ก็ว่าเอาก็เอาเลยเนาะ <laughs> เขาว่าปืนล่มนี่คือสิบ่ให้แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเอาชีวิตไปแลกก่อนแล้วพี่น้อง <coughs> อากาสามพอลูกมานี่อันนี้เพิ่นอนุญาตให้ไปเนาะทางพ่อบ้านเพิ่น บ่ว่ากันพี่น้องเฮามาหากินเขตเพิ่นเนาะ ก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ครอบเด้ <coughs> แต่ว่าเขตชายแดนเมืองพินกับชายแดนวิระนะแต่ว่าอันนี้เขตบ้านเขาเขามา กันสามคนพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดก็มาลุ้นมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาเห็นหูฮอนนะพี่น้องเอ้ยฮอนเขาหู้ เฮาไปเบิ่งในหูถ้ำตัวนะ ตอนนี้เฮาก็สิกางหนังบ่ได้ไปใกล้มื้อนี้ มื้อแลงเฮาลัดฮอน มันบ่เห็นฮอนมื้อนี้แหละมื้ออื่นจังนอนคืนที่สองอีกพี่น้อง ไปนอนมุงใหม่บัดนี้ ย้ายคนละหัวภูแล้วพี่น้อง ถ้าบ่เห็นเลยย้ายไปอีกหัวภูหนึ่งอีก มื้อนี้เฮาอยู่หัวภูตัวนี้
ได้สามโตเนาะ
ฮอนน่ะเบิ่งนั่นประมาณสามโตพี่น้องฮอน ประมาณนี้แหละ ภูก็ใหญ่เติบ แต่ว่าฮอนมันบ่อยากลายปานใด เบิ่งลักษณะแบบห้อยมันเข้าแล้วก็ทางเข้าทางออกมันประมาณสามโต ตอนนี้เสือเฒ่า ไปเอาหนางอยู่หลุม เสือเฒ่าเอาหนางมากางหนางกางหนางแล้วแล้วก็ให้ เสือเฒ่าเพิ่นนอนทาอยู่นี้นอนทาอยู่นางนี้ ให้เฮาสองคนน้องสิไปหาลัด หาหาลัดยิงนกพู้นแหละถึงสันภู มื้อแลง ลงมากินข้าวอยู่นี่แล้วก็เดือนตกแล้วก็ ขึ้นไปลัดฮอนในฮู้นี้ จะได้ก็มาลุ้นมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันเคยเห็นฮอนคำมันโชคมื้อแลงเนาะว่า อาจจะได้เห็นพี่น้อง นางเขาถือมาสีพื้นมื้อนี้บ่ต้องห่วง ออกมิดจิตเลยนะ บ่มีหูออกเลยแหละ จะได้ก็ติดตามกันนะพี่น้องอย่าพาเบื่อกันเนาะ ไป ลัดยิ่งได้พี่น้องมัน ให้เสื้อเทาเพิ่น เผานางเฮากางนางไว้แหละ บ่อยากปะนางยันคนรักยันคนมาเพาะ แต่ละเทื่อเขาก็บ่ได้มาดอกเห็น หักย่านเขามาปล่อยยังเขาเอา ก็เลยให้เพิ่นเผานี่ซุมเฮาช่องไอ้น้องสิไปลัดชัด พุ่นละห้าโมงป้ายพุ่นละห้าโมงครึ่งจังลงมาฮอด
ถูกไหม
ไปบัด ได้ยินเสียง <coughs> ขะขะว่ะ
โอ้
เออ จักเสือขะแดงสามสี่โตบ่ได้ มันหักหลักมันหากินลงไปเรื่อยๆลงผู้ ลงหลุมผู้ลงเหวผู้ แล้วไอ้นกกระแซวตัวเดียวหั่นแหละ ก็หอกก็จูดอยู่ในอันตะหนาโลด อยากยิงขะแดงก็เลยบ่ได้ยิงก็หอก อยากยิงอยากยิงสัตว์ใหญ่ว่าซั่น ต่อไปตามเลย ลงไปเลยก็หอกก็บ่ยอมยิงอีก ปะเลยก็หอกก็แล่นลัดลงตะพุ่นยาวเพิ่นขึ้นตะพุ่นว่ะ ไปแห้งลงหน้าติ๊ก
หากินลงไปเลยเนาะ
ๆโอ้ยบ่ได้
เดี๋ยว
มัน
มันก็เดี๋ยวมันจะตายจ้าไอ้เจ้าลงเลย
เออทีเดียวมันสิใจตามจ่ายบ่ลงบ่ไปตามจ่าย ลงผู้ลงเหวผู้ โอ้แล้วสะ
ไม่เคยไป เตะมันนอนเนาะ มันจะกิน
เลยพากันได้นกกระแซวนี่ตัวเดียวหั่น โอ้
มันกินบ้านเฮาเหรอ
สองบาทผู้เสียงปืนแต่ตัวคงเว้นผู้ <coughs> จักเสียงปืนบันได ตั้มจะตั้มและทางกองแฮนทางอัน อันนี้แหละ
บ้านเฮาเหรอ บอกเขาทาง
สบายดีตอนเช้าพี่น้อง วันนี้เราสิลัดเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปไหนไปลัดเช้ามากินโอ้โหหมดเลย
กินกาแฟก่อนเฮาได้ฮ้อนตัวหนึ่งเลยพี่น้อง เฮาได้วางตอนสี่โมงสี่โมงปลาย
ตายเลยโจมไว้ ข้าวเฮานี่บุ้งสิ
ฮะ
ข้าวเฮานี่มีแต่จะกินเลยนี่
มันงามจื้อ
โอ้โห
อ๋อนี่ ได้ฮ้อนตัวหนึ่งพี่น้อง
ตายแล้วนี่ตัวนี้ นี่เป็นอย่างนี้
ได้ตัวหนึ่งประมาณสี่โลพี่น้องเอ้ย
เอาช่วยเลย เบื้องเขานี่
อุ่นอุ่น
โอ้มันงามพี่น้องจื้อหมดเข่า
เอาเอาไปจานหน้ามา
<laughs> นี่ อันนี้เฮาสิขึ้นพุ่นละเป็นชั้นไปลัดเช้าพี่น้องเอ้ย
เออจานน้ำก็อุ่น
มื้อแรกเฮาอยู่อีกคืนหนึงพี่น้องเอ้ย อยู่อีกคืนหนึงเพราะว่าฮ้อนยังบ่หมด ฮ้อนสองโตออกมาตอนชีวิตน่ะ พากันรับ รับแล้วมันตำนางแล้วมันบ่ติดมันตำนางแล้วมันดอนคืนมันรีบเข้าหูอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหมด
เนี่ยเฮาสิไปลัดเช้าอีกลัดเช้าแล้วก็ <coughs> ตอนแรกก็พกอีกคืนหนึ่งมื้ออื่นจักสิเมื่อพี่น้องเอ้ย
มันตาย
โอเคพี่น้องไปติดตามกัน นกก็ขี้อึดอีหลีเนาะ
เขาเขาก็มือ
โอ้ยตัวเดียวเขารอนกก็ได้ นกก็นกน้อยพี่น้องเอ้ยหักมันแท้ๆพอลิงมื้อเช้าก็บ่ได้ยิง เมื่อวานนี่พอขาแดงก็บ่ได้ยิง จะลุบอยู่จะโกนเฮวโอ้ย บ่วิจีเขาจีละมั้งต้มน้ำไม้เอาน้ำไม้มาต้มก็ได้ บ่อึดดอกน้ำไม้พัง ช่องๆอยู่ เอาได้ฮอนตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน มื้อแรงลัดต่อมื้อแรง มื้อแรงนี้ ชิเจ้าพระอยู่นี่แหละสองคนชิเจ้าเด้อ บ่ายโมงคอยสิไปพู นนกงแฮน ยันว่าพอ ชัดแต่พุ่นอีก กระเพกินเฮาก็หมดเนาะ
แล้วก็กินกับนี่
มันแท้เนาะนกเนาะ
พอเวลาเอาพ่อนะ
เลยเอาได้
เฮ็ดเฮือ
อืม โจะมาเอที
เจ้าแต่ สงครามมันอเมริกาซ้ำบักยง
จำมึงยง
อ๋อ
คือโอ้ใจคือ
ปบเตอปบเตอแล้วเนาะปมยน
โอ้ยถ้ากินปากกันหักเป็นยังไง <laughs> ทักเข้าปาก
ทาก
เออโดนหกเข้าคุม
จม จมบ่ฮู้เมื่อ
ก็แห้งจนในหัวโมทักกินปากหักแตกหักเต็ม
อ่า
โอ้โห
พวกเห็นไห้เห็นหยังนี่ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ
เฮ็ดได้ ทางให้ทางโซนี่ดูทางนี้มันก็หูจักคือกัน มีให้เงินมากก็ดูก็ดีอยู่ฮะ สี่โมงแรงโอ้ยมาที่สามโมงสี่โมงกินข้าวครับไปนอนทำ
อยู่ในถ้ำบ่ ถ้ำใหญ่ใช่ไหมถ้ำ
โอ้ กาแฟโคโค่นอน นี่
ว่า เฮียนหนังสือได้สาบันบ่ได้เฮียน
เห็นเห็นใช้กระปังไม้มันมีในคู่นะ
บ่มีในครูอีก
บอกนะ เห็นน้ำมูก
เฮียนน้ำหมู่
คู่จับ
เขียนใส่กระปางไม้
กระปังไม่ชอบแต่เอาทันไฟ
เออ สมัยนั้นได้พี่น้องสมัยเพิ่น เพิ่นทันเด้สงครามเนาะโลกครั้งที่สอง สงครามสหรัฐอเมริกาเนาะ
เฮียนทำเฮียนลืมเลย
เฮียนหนังสือก็เฮียนในถ้ำพี่น้องเอ้ย
กินตะโกตะโก
เขียนโดยกระปางใหม่
เรียนท่านแหละแต่จี้ไป พอหูจักระเดาไปแล้ว
พออ่านพออ่านออกเขียนได้อยู่บ่
หยุดลบ
อืม
เข้าบ้านแล้วก็ มันครูสอนสามสี่เดือนหนึ่ง เข้าโรงเรียน แล้ว
สามสี่เดือนหนึ่งเจ้าของเฮียน
อืมเพิ่นไปสอนนี่ก็ออกแล้ว
เออ
ว่างั้นคำเรียนมันคือกับมือนี้ มือนี้เป็นเงิน มาหาเงินไม่ใช่ เมื่อครูสอนบ่เข้าใจ
เขาหยุดหลบเขาหยุดยิงกัน ปีพันเก้าร้อยเท่าไหร่
จะก็ลืมเลย
บ่จือบ่
ไม่เจอนะ
เจ้าเขาทหารได้ซะ
เขาทหาร มีเขาก็รอดไปสิบสี่นั่นแหละ
ปีพันเก้าร้อยแปดสิบสี่แม่นบ่
อืม
<coughs> จนบ่อยากจือพี่น้องหลายปี
โอ้มันหลายปีนะ คนใหม่เกิดใหม่เนี่ยรุ่นเขายังไม่ได้เกิดเขาจนเอาลูกเอาผัว
เป็นทหารลาวคาลาวอีกบ่นี่
เออ ปฏิการนี้
ปฏิการอีก
ปฏิการของยังไง
สวรรณเขตเฮาหลายกว่าหมู่แม่นบ่
หมดเท่านั้น
ว่าโต
ตัวที่
สายทางในเก่านี่แม่นหมดเนาะ
ทหารปฏิการทั้งหมด
เวลาเจ้าไปเป็นทหารเจ้าไปเขื่อนผู้เดียวบ่ย้านบ่
ทหารเก่า ไปน้ำไปน้ำหมู
ไปนำหมู่
นี่ไปผู้เดียว หลายคน
เออ
ก็เข้าไป ยามเถอะ เขาก็คนคือกัน ไปให้เลย ยาม
ปฏิการก็ย้านพอปฏิการเนาะ
ปฏิการของคน เฮาก็คน เห็นอย่างนี้ก็แล้วยิงมันยิงเฮาเลย มันสิชนบ่ เฮ็ดเฮาก่อนแล้วนะ
แถวจุดชุมลำถ้วยนี่ก็ไปอยู่หมดเจ้าเนาะ
ไปหมดเลยนะ
เซหยอกเซใหญ่นี่
ไปฮอดชลวกชลวันไปเลย
สารวันก็ไป ปฏิการไล่ลีได้เท
โอ้ย ชีวิตไม่ใช่
สายทางในเก่าเนาะ
มีแต่ปฏิการทั้งนั้น จับเฉลุงโมคำเจ้าแขงพอเลยเงียบเงียบ
เออไปจับเสียลุงบัวคำแล้วเงียบเลยปฏิการ
เงียบ เงียบลงเงียบลงคำคนนั้นปลุกลุก
เจ้าแขวงหั่นอันเป็นนั่น
อ่ามันโฆษณาพ่ายปกครองมันเข้าได้หมดแล้วยังจะพ่ายทหาร
ผู้นั้นเนาะ เออ
เขาเอาไปทัน
พายบ่เริ่มแรกก็พายประชาชนเนี่ยเข้าได้หมดเลยเนาะ
หมดแล้วนะพ่าย
ยังทหารยังยังยังทหารยังเข้าบ่ได้เนาะ
อืมพ่ายทหารกำลังเริ่มเริ่มเขาหูก่อนเขาฮุบ ไปเฮ็ดเวียกวิ่งกันมีจับ
เพิ่นจับเขาจับบ่
อ้าว จับจุ่มเลยมัดเนาะไปไปเวียง
เออ
ขึ้นเวียง บอกผู้ใหญ่เอาไปแล้วนั้น
เจ้าก็ได้ไปรับใช้นำลาวเนาะ
ไปที่นึง ต้องการเพิ่น ฮอดเลยฮอดฮอดเฮิน ฮอดเฮินเพิ่นเฮินเพิ่นก็ลืมมาก
ใหญ่บ่เฮือนเพิ่น
อ้าว นี่ไปบ่อนหงสีแต่เสียวแต่เก่า เบี้ยซ้าย
ดงน้ำด่วน
อืมท่านฮอดโดนโดนโดน
ท่านหลักเจ็ดนี่
ไปฮอดแล้วก็ เบี้ยทางขวาอีกฮอดเฮินเพิ่น
เพื่อสิบ้านเมืองสิสงบสุขบ่แม่นน้อยๆ
โอ้เฮินเพิ่นเริ่มมามากเออเฮินเจ้าแขงแล้ว กินข้าวน้ำเพิ่นหั่นน่ะ
เออบ่จักเชื่อเพิ่นไปนอนบ่อนไก่เนาะ
โอ้
นกสองแสกลิ้นสองแสกเนาะ
จัก จักเชียบเพิ่นเป็นหัวหน้ากิจการ
เออเพิ่นเป็นหัวหน้าใหญ่หมู่แล้วเนาะสั่งการเนาะ
อ้าวเพิ่นละปลุกลุก
จุเจ้าก็บ่ฮู้เนาะไปเฮ็ดเวียกให้ลาวเนาะ
ไปเห็นแล้ว
เออ
โอ้ เจ้าแข็งเจ้าแข็ง
เจ้าแขวง <laughs> เจ้าแขวงเป็นปฏิการนี่เนาะแต่ข้าวนั้นนะพี่น้องแต่ข้าวนั้น
เจ้าแข็งจะแข็งล้ม
ขาคนบ่ได้ผิดเนาะแต่ข้าวนั้นเนาะ
หือ ข้าไม่ได้เป็นโทษ
อืมขาคนบ่ได้เป็นโทษแต่ข่าวปฏิการพี่น้องแต่ข่าวศึกนะ
นักชื่อลูกชายก็แล้ว ไม่ได้เป็นโทษเป็นภัย
คันแบบสงสัยแล้วแม่น ตายสถานเดียวเนาะ
โอ้แม่น จับกับข้าเลย นั่นสงคราม หมด นี่สงครามเศรษฐกิจนั่นนึง
เจ้าได้ นายยังแต่ข้านะ
สิบเอก
สิบเอก โอ้สิฮอดในร้อยแล้วเนาะ เจ้าเนาะ
สิบเอกสิบเอกก็เอ็ดนาเอ็ดเวียกต่าง หน้าของหอยพุ่น
เฮ็ดเวียกตั้งหัวหน้าอีก
อ้าวเขาให้เฮ็ดในนั้น
คุม คุมค่ายบ่หรือว่าในใดคุมเวียกงานนั่นบ่
อืม
เออ
อยู่อีกเดือนหนึ่งเขาให้ในร้อยเป็น
<coughs>
ไม่ได้อยู่
ร้อยตีถ้าขันอยู่อีกเดือนหนึ่งเนาะ
ออกได้กินบำนาญ บางคน
คันเจ้าจบป ห้า เจ้าได้ไปเรียนโซเวียตแล้วเนาะ
อืม ก็เริ่มไม่เสียไป
บ่จบฮอดป ห้า
เขาอยู่ในห้องปห้าว่าไง
ลุงเรือนนี่บ่อยากเอาไป
อืม
เออลุงเรือนเสถหมวกนี่
เออเขาถามลูกหลานคนไหนลูกหลานคนไหนคนไหนไป
อืม
เห็นกันเมื่อนั้นมีแม่แต่เนี่ยเดียวแล้วมีแม่ท่อ ในครูสอนการทหารครบหมดนะ เจ็ดปีเด้เห็นขับรถเห็นซ่อมแปลงเห็นก่อสร้างเห็นระบบไฟฟ้า เห็นบัญชาทหารเป็นแม่ทัพ
อยู่โซเวียตนั่นได้
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วจบมาแล้วได้พันตีบ่หรือว่า
จบมาห้อยโทติดห้อยโทมา
โอ้ห้อยห้อยห้อยโทเนาะ
เริ่มไปอีกแล้ว
โอ้
คิดได้
บ่คันเจ้าบ่ออกบ่พาออกกับปานนี้ก็ได้กินเบี้ยบำนาญแล้ว
แล้วอุ่นงู
ทหารเก่าได้พี่น้องเอ้ยนี่
เดี๋ยวจะอุ่นงู
คือว่าแล้วบ่มี
บ่มีระดับ
อ่าใบประกาศจบป ห้าแล้วบ่ได้ไปเรียนต่ออยู่โซเวียตพี่น้องก็เลยออกเจ้าก็ออกเลยบ่ เขาบ่ได้ให้ออกที่ออกเองที่จ้ะ
เอาเองเขาไม่ให้เอาเอาเอง
เขาหาบ่อยากให้ออกเลยเนาะ
หมดแล้วเขาจะไปนำ
บ่เฮ็ดเวียกในหน้าที่ดี
เขาเอารถไปเต้นไปนำฮอดเฮือน
เอาเราก็เตรียมไปนำอยู่เฮือนเลย
อืม
ให้มาเป็นทหารอีกนะ
อืม อยู่ปะหน้าที่ เก่า เขาเป็นตัดสิได้
คิดคือดีนี่เนาะสิได้เนาะจะบอกกับลูกหลานก็ อยู่
มีระดับนี้นะ
ก็ได้ตามห้อยกันแล้ว
ระดับสิบห้า
บ่จบของปห้าจบปสามบ่หรือปสองจะจบ
โอ้ปช
ปสองปสองแต่สมัยนั้นน่ะซ้ำ
ก็ไปปีนี้
ปสี่ซ้ำมันปห้าสมัยนี้ได้
แกได้ดอก
เนาะ
อยู่ว่าแล้วว่าห้องปชีบงโม
เออกว่าอีกของมสี่ของมนะจบปสองเนาะม <laughs> เฮียนหนังสือก็เฮียนอยู่ในถ้ำคิดเบิ่งแหละ
ท่านไพ่
เอาถ่านไผ่เขียน สมัยนี้นะเด็กน้อยสมัยนี้ นั่งเฮียนเขียนอยู่ในห้อง พัดลมข้างในยังบ่เป็นพี่น้องโอ้
ไม่ใช่กระปางไม่ช็อต
ยอมแหละ
ไม่ไพ่กับบ่มีไม่ช็อต
อืม
ถ่านไฟกินจะไม่ช็อตมันก็ออกเลย คิดดูชี้
เฮียนก็เฮียน ปบนนปบยนนำมาแล้วเนาะ
อ้าวอยู่ในถ้ำอย่างนี้นะมั้ง
<laughs>
เขาช้อนเขาบอกเออ
เออ ประมาณชั่วโมงปลายสุกเนาะ
นกมันเนี่ย
โอ้นกว่าแล้วมันแท้
นกกด นั่น เล่นมา
มองเฮาลัดฮอนอยู่หมองหันพี่น้อง อยู่หมองหัน มันมีถ้ำอยู่หันเลย เฮากลางนางโค้งมาเลยเด้
เล่นมาคือว่าว่าว่านี่
โค้งขึ้นไปนี่อ้อ
เราลง
มเลยนะอ้อมไปเลย หูฮอนเลยอยู่ทางกลางนั้น บ่ได้ไปเลาะทางใดพี่น้องเอ้ยยิงเอาก็เล่นนี่ อืม ยิงเอาก็เล่นสามโต พอได้ขัวใส่อันยอดบุญ อีพอแล้วเอายอดบุญมาสี่หายอด บ่ได้ไปเลาะคา เผาหูฮอนมื้อเช้าเฮาก็ไปมันบ่ได้ เลยนอนอยู่นี่เห็นก็เล่นยิงเอาก็เล่นนี่พอดีได้สามโต ผักกัวพอหยั่วเขาลงหลัดฮอนมื้อแรงพอท้องบ่ห้อง โอ้ย บ่ได้เสื้อก็เล่นแห้งเนาะจำเป็น
เอ้ากินข้าวมุมหลังข้าวแรงนี่มันไม่ได้กินหรือกินกลิ้นชามตูนี่ให้มันออกในหอนแรงให้มันได้เลย กองเวทเกิดมาเนี่ยมันทึกนางได้ร่างใครมากเอาได้เอากินข้าวมุมหลังเด้อ
หอนก็ให้มันออก
กินกิน
ให้ได้หมด มากินข้าวกันพี่น้องกินข้าวแรงนะ พักกันแกล้ง
เอาตกให้หมานนะ
ก็เล่นใส่ยอดบุญ
ก็ชัดใหญ่ยิ่ง
เป็นหลัดไม่สาวกับบ่ได้ เดือ
ดีเลย
อ่าต่อ <coughs>
น้ำ
หยาบเนาะ อืม อันเดียวกับกระเหาะ ก็เล่นมดปูหยาบ
ดูมันเอาเนื้อซ้ำหู
ผู้ใดกินหัว ผู้คั่วกินขี้ว่ะ ผู้บริคั่วเนี่ยกินแต่ตอนนะ <laughs> ไปป่าไปอะไรก็ <coughs> มันจะตามคนพอลูกแล้วพี่น้อง แต่ข้าวยังน้อยก็ เพิ่นก็หาใส่เบ็ดใส่การหาการหายิงเลี้ยงลูกจนใหญ่ จนใหญ่เป็นบ่าวจนได้ขอบได้ครัวได้ลูกได้เมีย ลูกก็นำต่ออีก บ่ปะปืน บ่ปะปลา ลูกไปหายิงอยู่ ต้นทุนชีวิตมันต่ำพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้กินพี่น้อง
เดี๋ยวกินนะกิน อืม
หวังว่ามื้อนี้คือสิบ่มีไฟลัดเด้คืนที่สอง บ่ลัดเด้ เอาข้างไหนเด้ เพิ่นได้เมื่อกลางคืนเด้พี่น้องมัน
มันก็ตกที่ หมดที่มันหมดดับเลยหมดเฮ็ด อือ
เนาะจะมักน้ำแกง
ใส่มาคมเนาะ
อืมกิน นะ
ใส่กระลงคมที่หอก ครับ
ผมผมคือใส่กระหอกแล้ว
อืมคมครับ
ผมครับกระหอกน้อยเขายังเอ่ยว่ากระหอกน้อย กระเล่นกระหอกน้อยนะ